โอ้ ดอกเพียบอย่างนี้เลยค่ะติดดอกดีติดผลแน่นอนค่ะ โอ้มะเขือพวงงามมากมะนาวจากลูกเล็กๆตอนนี้ผลใหญ่แล้วค่ะทุกคน ใบไหนหงิกงอมากนะคะเพื่อนๆเด็ดทิ้งเลย นะคะเดี๋ยวให้เขาแตกใบแตกยอดใหม่ค่ะเด็ดเลยโอ้ ยอดพริกค่ะเจอเพี้ยแป้งเพี้ยอ่อนแล้วก็มดดำมดแดงค่ะโอ้ขนเพี้ยขึ้นมาขึ้นยอดพริกมดกัดดอกนะคะ มดมากัดต้นพริกพริกใบหงิกใบงอสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆเลยเห็นไหมมีดอกเพื่อนๆดูมดไปเลยจ้านี่เห็นไหมนิ่งเลย ไม่ต้องรอนานจ้าไหนนะคะไม่อยากเด็ดนะคะใช้กรรไกรตัดได้เลยเนี่ยพอเด็ดยอดหรือตัดใบไปปุ๊บนี่พริกใบใหม่ยอดใหม่ก็เตรียมนี่แทงออกมาแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋าตัดตรงไหนก็แตกใบแตกยอดตรงนั้นเลยค่ะโอ้มะกรูดแม่ก้อยไม่เหลือแล้วนี่เจอตัวปัญหาแล้วค่ะปล่อยไว้จากตัวเล็กๆตอนนี้โอ้โห ตัวบึ้มเลยอ้าวไม่อยากไล่ค่ะแม่ค่ะเพื่อนๆก็เด็ดเลยค่ะเด็ดน้องไปปล่อยเลยค่ะตัวเบลอเลยไปปล่อยเลยจ้าเพื่อนๆดูปีนี้ขอบอกว่าดกจริงๆค่ะผลดกลูกใหญ่ นี่ ติดดอกออกผลดีดอกไม่ร่วงค่ะเพื่อนๆจ๋านี่ให้ดูเลยโอ้นั่นน่ะโอ้ทะลุออกไปนอกรั้วอย่างนั้นเลยโอ้ผลใหญ่มากทุกคนสวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านค่ะวันนี้แม่ก้อยมาแจกสูตรแบบง่ายๆค่ะในการกำจัดมดหนอนแมลงนะคะกำจัดยุงจิ้งจกตุ๊กแกค่ะแถมสูตรนี้ยังเป็นปุ๋ยเร่งดอกเร่งผลครบจบในสูตรเดียวค่ะใครปลูกพืชไม่งามใบเหลืองต้นโทรมไม่เขียวนะคะใช้สูตรนี้เลยค่ะเราไปดูวิธีทำด้วยกันเลยค่ะ สูตรนี้ง่ายที่สุดค่ะทำให้ต้นไม้พืชผักนะคะเขียวสวยโตเร็วกำจัดมดหนอนแมลงครบจบในสูตรเดียวเลยค่ะวัสดุอุปกรณ์ของเรานะคะเป็นกากกาแฟค่ะเพื่อนๆไม่มีกากกาแฟนะคะเป็นกาแฟทีอินวันเป็นซองแบบนี้ได้เช่นกันหรือเป็นกาแฟดำได้เช่นกันนะคะในกาแฟมีไนโตรเจนสูงเร่งรากเร่งดอกเร่งผลได้เป็นอย่างดีพืชเขียวทนเขียวนานกระตุ้นการติดดอกออกผลได้เป็นอย่างจัดมดแมลงอย่างง่ายๆเป็นขี้เถ้าถ่านนะคะมีสารซิลิก้าซิลิคอนมีโพแทสเซียม กำจัดมดหนอนแมลงได้เป็นอย่างดีกำจัดเพลี้ยไฟไรแดงไรขาวเพลี้ยดำนะคะมดหนอนแมลงที่ซุกซ่อนอยู่ทางดินค่ะเราใช้ขี้เถ้าถ่านด้วยนะเร่งดอกเร่งผลผลดกลูกใหญ่ก็ขี้เถ้าถ่านเลยค่ะปลูกพริกมะเขือมะนาวนะไม่เคยประสบความสำเร็จนะคะนี่ใช้ขี้เถ้าเลยค่ะอันดับต่อไปนะคะไม่มีขี้เถ้านะคะใช้เปลือกไข่ค่ะจานนะคะมีฤทธิ์ในการกำจัดมดหนอนแมลงได้เป็นอย่างดีต่อไปนะคะเป็นเครื่องดื่มชูกำลังจ้ากันเลยค่ะเพื่อนๆมีกากกาแฟนะคะใช้กากกาแฟใครมีกาแฟทีอินวันใช้ได้น้ำสะอาดเตรียมมาเลยค่ะ1
ค่ะ ดี เริ่ม กาแฟนะ เลย
หรือ 2 ลิตรนะคะ ก็ ใส่เลยค่ะกาแฟค่ะ มีไนโตรเจนมีฟอสฟอรัสแบบง่ายๆค่ะกำจัดมดแมลงได้ด้วยนะใส่ลงไปเลยค่ะ ซองอย่างนี้เลย ต้นโทรมไม่สวยดอกไม่เยอะไม่งามไม่ติดดอกออกผลนะคะหนูมีกากกาแฟค่ะ เราก็ใส่ลงไปได้เช่นกันนะคะ กากกาแฟ1ช้อนค่ะใส่ลงไปเลย เปลือกไข่ค่ะ ไม่มีขี้เถ้าถ่านใส่เปลือกไข่ได้เลยนะ เครื่องดื่มชูกำลังค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังที่มีวิตามิน B3 B5 B6 และ B12 สูงนะคะลงไป1ฝาจ้า ระเบิดรากติดดอกดีดอกไม่ร่วงแก้ใบเหลืองใบจุดด่างใบหงิกงอประสิทธิภาพสูงในการกำจัดมดแมลงกำจัดเพลี้ยหนอนแมลงที่ดื้อ ใส่ น้ำยาล้างจานลงไปค่ะ1ช้อนชาค่ะ คนเลยจ้า ง่ายๆแค่นี้เองจ้าสูตรง่ายๆในการกำจัดมดแมลง ทำให้พืชผักสวยติดดอกออกผลดีค่ะ ไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคลไม้ผลผักกินใบใช้ได้เลยจ้ะโอเคเสร็จแล้วค่ะ
ก็ผสมนะคะใส่สเปรย์ฟอกกี้ที่ฉีดพ่นขนาด1ลิตร
เริ่มใส่น้ำสะอาดไปครึ่งหนึ่งนะคะ อะไรค่ะ พืชผักสวยงาม ต้องรอนานใส่ลงไปเลยจ้ะ สูตรกาแฟหอมมากๆค่ะคนหอมนะคะแต่แมลงไม่ชอบค่ะมาเริ่มทำด้วยกันเลยค่ะอ่ะใครมีกากกาแฟกากกาแฟค่ะ ไม่มีกากกาแฟนะคะใช้เปลือกไข่นะคะได้เช่นกันหรือขี้เถ้าถ่านค่ะได้เช่นกันนะคะ หอมจริงอ่ะเราก็เริ่มเลยค่ะ ต้นกล้าเล็กๆบำรุงยังไงคะแม่ขามดแมลง <laughs> หนอนก็เยอะค่ะแม่นี่ช้อนนี่เลยค่ะ เป็นกากกาแฟค่ะ เราก็โรยลงไปอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนจ๋า โรยลงไปเลย บำรุงต้นกล้าพริกกล้าเคล มะเขือมะนาวบำรุงด้วยสูตรนี้เลยต้นหอมต้นเล็กๆนะคะ กินไม่หมดนะคะตัดใบไปใช้ค่ะแล้วก็ส่วนล่างนะคะเพื่อนๆก็มาจ้ำลงดินอย่างนี้เลยค่ะเนี่ยเพื่อนๆจะได้ต้นหอมบางคนก็เรียกหอมเมืองเลยนะคะไว้กินนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็โรยอู้โรยกากกาแฟอย่างนี้เลยค่ะหอมหอมเพื่อนๆหนูไม่มีกากกาแฟค่ะแม่ก็ใช้เปลือกไข่จ้าเอาตามสะดวกเลยค่ะ สูตรง่ายๆทำเลยรับค่ะมะกรูดแตกใบแตกยอดเพียบค่ะ ใบเก่าๆใบแก่ๆนะคะใบเป็นเชื้อโรคเชื้อราหรือหนามอย่างนี้เพื่อนๆก็ ตัดเลยค่ะตัดแบบแม่ก้อยเลยกระตุ้นการแตกใบแตกยอดนี่ยอดใหม่เพียบเลยค่ะเพื่อนๆดูเร่งการแตกใบแตกยอดช้อนนี้เลยค่ะทำไมเพิ่งรู้นะคะเพื่อนๆค่ะเห็นผลจริงเพื่อนๆดูผลงานเลย ตัดใบตัดน้ำนะคะ และกระตุ้นด้วยสูตรนี้เลยค่ะจะช้าอยู่ใยละคะมดหนอนแมลงเยอะต้นไม้ไม่โตไม่สวยเราก็ใช้สูตรนี้เลยค่ะฉีดพ่นเลยจ้า มีไนโตรเจนสูงกำจัดมดหนอนแมลงมีฟอสฟอรัสอย่างง่ายๆด้วยฉีดพ่นเลยต้นเล็กแค่แกนฉีดพ่นเลยจ้าโอ้เร่งใบเร่งยอด ตัวจริงเสียงจริง ยอดใหม่ใบใหม่มาแล้วเพื่อนๆต้องดูแลเป็นอย่างดีนี่แล้วเราจะพบว่าอย่างนี้ค่ะเนี่ย หนอนผีเสื้อค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยหนอนผีเสื้อเนี่ยกระดุกกระดิกอยู่เนี่ยฉีดพ่นเลยค่ะ เพื่อนๆเห็นอะไรไหมคะเนี่ยใบกวางตุ้งฮ่องเต้เป็นรูหรือใบคะน้าต่างๆนะคะเกิดจากอะไรคะมีหมัดผักค่ะเนี่ยตัวดำๆเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆค่ะ มาเกาะมากัดกินนะคะใบผักของเพื่อนๆก็จะเป็นรูอย่างเงี้ยค่ะกำจัดหมัดผักด้วยสูตรนี้เลยใช้กากกาแฟมีขี้เถ้าค่ะแม่ใช้ได้เช่นกันเอามีเศษตะปูอย่างเงี้ยนะคะใส่ลงไปได้เลย
กากาแฟเลย
โรยลงไปทางดินเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าหมัดผักเขาขยายพันธุ์เขาซุกซ่อนอยู่ทางดินแบบนี้เลยเนี่ย นะแม่ก้อยโรยขี้เถ้าลงไปแล้วนะทำแบบนี้เลยนะคะเนี่ยกำจัดหมัดผักที่มากัดกินผักของเพื่อนๆค่ะแล้วเราก็ราดรสสูตรนี้ ลงไปเลยค่ะ ราดรสลงไปเลยนี่โดนหมัดผักกัดทั้งนั้นเลยค่ะโอ้สงสัยมานานแล้วค่ะแม่ก้อยผักของหนูเจออะไรหมัดผักค่ะเพื่อนๆค่ะตัวดำๆเพื่อนๆก็ฉีดพ่นเลยฉีดพ่นบนใบใต้ใบนะคะ ก็ราดสูตรนี้ค่ะขี้เถ้าก็ได้ กากกาแฟก็ได้นะคะเปลือกไข่ก็ได้นะคะพ่นเลยเอาเคล็ดลับนี้เลยค่ะแม่ก้อยมาเปิดเผยเลยไม้ดอกไม้ประดับใช้ได้ดีเลยค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นสูตรนี้เลยเน้นฉีดทางดินด้วยนะคะกระตุ้นการแตกใบแตกยอดได้เป็นอย่างดีโอ้สวยจังดอกบัวดินค่ะ และสำหรับเพื่อนๆที่ปลูกต้นไม้พืชผักเยอะๆนะคะเราใช้อัตราส่วนดังต่อไปนี้เลยกาแฟ
กาแฟ
3 in 1 ค่ะแม่ ใช้กาแฟ 3 in 1 ได้เลย พืชงามสวยเขียวเข้มเขียวงามใบใหญ่ใบสวยค่ะกากกาแฟค่ะแม่ใช้กากกาแฟได้เช่นกันค่ะลงไปค่ะ หนึ่งช้อนอย่างนี้นะคะ หอมมากค่ะทุกคน มีขี้เถ้าถ่านนะคะใส่ลงไปเลยเป็นสารจับใบแบบธรรมชาติมีฤทธิ์เป็นด่างค่ะ ลงไปเลย ไม่มีขี้เถ้าถ่านใช้เปลือกไข่นะคะใส่เปลือกไข่ลงไปด้วยติดดอกดีดอกไม่ร่วงค่ะต่อไปค่ะเครื่องดื่มชูกำลังนะคะใส่ลงไป2ฝาค่ะสัดส่วนนี้นะคะแม่ก้อยผสมต่อน้ำ20 ลิตรนะคะ เพิ่มประสิทธิภาพสูงในการกำจัดมดเพี้ยไฟลายแดงลายขาวนะคะน้ำยาล้างจานจ้าใส่ลงไปเลยนะคะ2ช้อนนะคะ ให้เข้ากันเลยค่ะ ใช้เลยจ้าแบ่งครึ่งเลยค่ะ สูตรง่ายๆพืชผักงามเขียวสวยเร็ว ติดดอกออกผลดีใช้ยังไงคะเราจะใช้ทุก 2-3 วันหรืออย่างน้อย สัปดาห์ละครั้งนะคะ เราก็ตักเลยจ้า ใครปลูกมะเขือไม่ได้กินนะคะสูตรนี้เลยค่ะเร่งเขียวเร่งรากเร่งการติดดอกออกผลนี่ดูเพื่อนๆดู โอ้มะเขือยาวไม่ก้อยจับผลแล้วค่ะการติดดอกออกผลได้เป็นอย่างดีฉีดที่ใต้ใบนะคะเวลาไล่แมลงนะ บนใบด้วยจ้า มะกรูดต้นนี้โทรมมากค่ะ ดูมีทั้งหนอนมีทั้งเพลี้ยทั้งแมลงใช้สูตรนี้ในการกำจัดเลยค่ะ รักษายอดกำจัดมดแมลงเพลี้ยแบบง่ายๆค่ะไปเลยไม่เหลือค่ะโอ้ มะกรูดแม่ก้อยไม่เหลือแล้วนี่เจอตัวปัญหาแล้วค่ะปล่อยไว้จากตัวเล็กๆตอนนี้โอ้โห ตัวบึ้มเลยอ้าวไม่อยากไล่ค่ะแม่ค่ะเพื่อนๆก็เด็ดเลยค่ะเด็ดน้องไปปล่อยเลยค่ะโอ้ตัวเบลอเลยไปปล่อยเลยจ้าปล่อยแล้วเห็นไหมคะเนี่ยโอ้นี่ อึของหนอนค่ะ หนอนผีเสื้อตอนกลางคืนมาไข่ไว้เราก็ฉีดพ่นสูตรนี้นะคะให้กลิ่นของกาแฟเขาก็ก่ออยู่ที่ยอดก่ออยู่ที่ใบ ไข่หนอนไข่ผีเสื้อตัวเล็กๆเราไม่เห็นเราก็สูตรนี้ค่ะยับยั้งการเจริญเติบโตการขยายพันธุ์ของไข่หนอนแมลงต่างๆจ้า โอ้มะละกอค่ะโตวันโตคืนป้องกันไวรัสมะละกอมะละกอนี่อย่าปลูกที่ต่ำที่น้ำขังนะคะเดี๋ยวน้องจะตายนะเพื่อนๆนะเอาใบเหลืองจุดด่าง สูตรนี้เลย แค่ใบเหลืองจุดด่างโอ้ดูแมลงเพลี้ยบินออกมาพึบพับพึบพับเลยค่ะ ฉีดพ่นเลย โอ้ผลดกลูกใหญ่จริงๆค่ะ ฉีดพ่นเลยตัววันตัวคืนเลยค่ะดาวเรืองกุ้ยช่ายโอ้ ฉีดพ่นเลยกำจัดแมลงรักษาใบรักษายอดพืชใบสีเขียวเข้มใบใหญ่เห็นไหมคะนี่สวยมากทำยังไงจะใบใหญ่สวยอย่างนี้นะคะเพื่อนๆที่ปลูกกะเพราโหระพานะคะเห็นดอกไหมคะเพื่อนๆก็เด็ดทิ้งเลยทุกคนนี่เคล็ดลับเลย นี่ โอ้สวยจริงสวยจริงงามจริง โอ้เพื่อนๆดู ปีนี้ขอบอกว่าดกจริงๆค่ะผลดกลูกใหญ่ นี่ ติดดอกออกผลดีดอกไม่ร่วงค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ให้ดูเลยโอ้นั่นน่ะโอ้ทะลุออกไปนอกรั้วอย่างนั้นเลยโอ้ผลใหญ่มากทุกคน
แม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยค่ะจนจบคลิปวิดีโอนะคะถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะบ๊ายบายไปก่อนนะคะ